สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ จับตาดูแนวรับสำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ค่ะ โดยราคาทองคำนะคะ วันนี้มายืนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากได้รับปัจจัยบวกจากข้อมูล การขยายตัวทางเศรษฐกิจของจีนนะคะ ออกมาสูงเกินคาดค่ะ แม้ว่า เอส แอนด์ พี นะคะจะมีการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือในหลาย ๆ ประเทศในกลุ่มยูโรโซนค่ะ และกองทุน อี เอฟ เอส เอฟ นะคะ ทั้งนี้นะคะ จีนเป็นหนึ่งในประเทศนะคะที่มีความต้องการทองคำในปริมาณที่ค่อนข้างสูงค่ะ โดยเฉพาะในเทศกาลต่าง ๆ อย่างเช่นตรุษจีนเป็นต้นนะคะ ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้แล้วนะคะ โดยในปีที่แล้วค่ะ จีนมีความต้องการทองคำนะคะ ในอุตสาหกรรมจิวเวลรี่เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์มาอยู่ที่ ห้าร้อย ตันค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าจากปี สองพันห้า นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ จากภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐที่เริ่มปรับตัวดีขึ้นนะคะ ส่งผลให้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์มีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้น และสถานการณ์ในยุโรปที่ยังคงมีความผันผวนสูงนะคะ อาจกดดันราคาทองคำในระยะกลางได้ค่ะ เราลองมาดูกราฟทางเทคนิคดูบ้างนะคะ จะเห็นว่าราคาทองคำในราย สองร้อยสี่สิบ นาทีนะคะ ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ แม้ว่าจะมีแรงเทขายทำกำไรในทุกๆแนวต้านนะคะ โดยเส้น Stochastic นะคะ อยู่ในโซน Overbought ค่ะ แต่ยังคงชี้ตัวขึ้นนะคะ และ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงเป็นบวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เราลองดูกราฟในรายวันนะคะ ราคาทองคำนะคะ มีแนวโน้มว่าจะทะยานไปแตะที่ฟิโบนัชชีที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ โดยราคาทองคำนะคะ หากวันนี้นะคะ ไม่หลุดแนวรับที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ก็มีแนวโน้มว่าจะไปแตะที่เส้นฟิโบนัชชีดังกล่าวค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ราคาทองคำใกล้แนวโน้มของแนวต้านสำคัญที่เส้น downtrend แล้วนะคะ ซึ่งบริเวณดังกล่าวค่ะ หากไปใกล้บริเวณดังกล่าวนะคะ อาจจะมีแรงเทขายและราคาปรับตัวลดลงมาแรงได้นะคะ ก็ขอให้เรามาระวังในบริเวณดังกล่าวด้วยนะคะ โดยในคืนวันนี้ค่ะ คาดว่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า นะคะ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้นะคะ จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ